ข่าวจริงหรือไม่ที่ค่าย YG ยอมรับว่าไม่สามารถโปรโมทลิซ่าได้เท่าที่ควร กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ ค่าย YG ออกมายอมรับว่าไม่ได้โปรโมทลิซ่าเท่าที่ควร เจอข่าวนี้ในทวิตเตอร์ถ้าข่าวเป็นเรื่องจริง เราอยากรู้ว่าเพราะอะไรติดอะไรตรงไหนทำไมถึงโปรโมทลิซ่าไม่ได้ แฟนคลับลิซ่าเขาเฝ้ารอวันที่น้องมีโซโล่มานาน และทุ่มเทกับโซโล่ครั้งนี้มาก ตอนนี้เสียความรู้สึกกับค่ายนี้มาก และก็ยังสงสารลิซ่าที่โดนการกระทำแย่ๆจากค่ายนี้ซ้ำๆ ที่จริงแฟนคลับลิซ่าไม่ได้ขอให้โปรโมทน้องให้มากกว่าคนอื่น แค่โปรโมทลิซ่าให้เท่ากับ member ในวงก็พอ แค่นี้แฟนคลับเขาก็พอใจแล้ว แต่สิ่งที่ค่ายทำกับลิซ่านั้นมันเกินไปจริงๆ ไปดูด้านฝั่งความคิดเห็นบ้างละกันนะครับผมความเห็นที่1นะฮะได้ตอบกลับว่า จากข่าวเพลงลลิสาติดอันดับบนชาร์ตบิลบอร์ดที่ YG ลงในบอร์ดตัวเอง นี่คือความสำเร็จที่เกิดจากพลังของดนตรีเท่านั้น ในสถานการณ์ที่กิจกรรมในท้องถิ่นไม่สามารถดำเนินการได้อย่างเหมาะสม ซึ่งน่าจะแค่พูดถึงกิจกรรมที่โปรโมทแบบตอนก่อนโควิดไม่ได้พูดถึงกรณีที่รอบนี้โปรโมทน้อยลงกว่าปกติ และไม่ได้ยอมรับว่าโปรโมทน้อยลง ถึงจะเป็นช่วงโควิดที่มีมาเกือบ 2 ปีแล้วก็ตาม ความเห็นต่อไปนะครับ สาวๆถ้าหมดสัญญาแล้วก็อยากให้หลุดพ้นจัง ถึงค่ายสร้างมากับมือ แค่ความดังมันเกิดจากเราสาวเองเลย ถึงค่ายสร้างมากับมือ แต่ความดังมันเกิดจากเราสาวเองเลย คือแบบมันแปลกๆ เบื้องหลังคงมีพวกสมองไดโนเสาร์สิงสถิตอยู่แน่ๆ มันควรจะไปสุดกว่านี้จริงๆ ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม เห็นข่าวตอนแรกก็ตกใจเหมือนกัน หาต้นทางดูเลยว่าปลอมหรือเปล่า แต่น่าเศร้าที่มันเป็นข่าวจริง ที่น่าตกใจกว่าคือ ความกล้าพูดและช่างกล้าเคลมตัวเองของ YG โดยเฉพาะประโยคที่ว่านี่คือความสำเร็จที่เกิดจากพลังของดนตรีเท่านั้น ในสถานการณ์ที่กิจกรรมในท้องถิ่นไม่สามารถดำเนินการได้อย่างเหมาะสม ไม่ให้เครดิตลิซ่าเลย เพลงก็ดีแต่ไม่ได้ขนาดนั้นลิซ่าแบกหลังหักเอาไว้แท้ๆที่ทำให้คนจำนวนมากสนใจฟังได้ ความเห็นต่อไปนะครับผม นี่เสียความรู้สึกมากตั้งแต่ที่ศิลปินไม่เท่ากัน stage สัมภาษณ์ต่างๆ ก็ได้ขึ้นน้อยมากๆ เมื่อเทียบกับ member ในวง ของเจนนี่เนี่ยพอเข้าใจได้ว่าเป็นครั้งแรก แต่ก็ไม่เหมาะสมอยู่ดี โปรโมทแย่เคลมยอดวิวทุกอย่างเป็นของตัวเอง ทั้งๆที่ถ้าไม่มีลิซ่าไม่มีแบ็คพิงค์ค่ายก็ไม่ได้มาถึงจุดนี้แน่ๆ นี่ถ้าเป็นแบ็คพิงค์ก็คงไม่ต่อสัญญา ศิลปินพยายามดัน แต่ค่ายไม่ทำอะไรเลย ความเห็นต่อไปนะครับผม ออกโซโล่ให้น้องเหมือนให้น้องมาหาเงินให้อย่างเดียว ไม่โปรโมทอะไรเลย ล่าสุดมี fansign อีกแล้ว แม่บาถึงกับออกโรงบอกว่าน้องไม่ใช่เครื่องผลิตเงิน น้องเป็นคนมีความรู้สึก อ่านแล้วก็ได้แต่น้ำตาตกใน มันควรเป็นโซโล่ที่พวกเรามีความสุขกันไม่ใช่หรอทำไมถึงต้องมาเจออะไรแบบนี้ ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม ถ้าเป็นเพราะพลังดนตรีจริงจะเปิด fansign ทำไม 9 รอบ ถ้าไม่ใช่โซโล่น้อง แฟนคลับจะเสียเวลาปั่นวิวให้ไหม ยอด pre 800,000 คงมาจากพลังดนตรีมากมั้ง แฟนคลับยังไม่ได้ฟังเสียงน้องสักแอะโธ่หมดคำจะด่าจริงๆ ตอนนี้โมโหมากๆ แฟนคลับขอ stage มันมาเปิดทรายเพิ่ม สุดยอดไปเลย นี่ก็อดทนมากนะ อยากสร้างบรรยากาศดีให้โซโล่น้อง แต่มันไม่ไหวจริงๆ ใครยังมองไม่เห็นบ้าง ยิ่งมีคน defend ให้ค่ายยิ่งปวดใจ รอดูมันนี่ก็คงมีแต่ performance MV นะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ